พวกเราตัวแทนนักเรียนโรงเรียนวัดสาลี จะมาทำการแสดงการขับร้องเพลงอีแซว เนื่องในวันสำคัญวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ผู้แต่งคำกลอนคุณครูราชาวดีชาอุทัย คุณครูชนทิตาดามี ทำนองโดย คุณครูธนากรศรีสะอาด คุณครูณัฐยาอูทอง ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังค่ะ
นี่แม่เบลล่า
จ๋า
วันนี้เรามาร้องเพลงอีเซลเนื่องในงานอะไรกันหรือจ๊ะ
ก็งานวันสุนทรภู่ไงจ๊ะ นี่พ่อโป๊ฉันน่ะได้ข่าวมาว่าผอโรงเรียนเนี้ยเก่งที่สุดเลยนะ และคนตีตะโพนน่ะก็สวยสวย
ใช่ใช่แล้วคนตีกลับอ่ะก็สวยที่สุดเลยนะ แถมคนตีชิงอ่ะก็หล่อ หล่อ
และผู้ชมทุกท่านอ่ะก็น่ารักน่ารักกันทุกคนเลยแหละ
แล้วใครจะเป็นคนลงแล้วใครจะมาเป็นคนเป็นคนร้องก่อนเลยจ๊ะ
เดี๋ยวแม่ร้องเองจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เออเออ เออ เออ ยกกลอนขึ้นเหนือสิ่งก็กราบเรียนทุกท่านว่าเออเออเออ แล้วทุกท่านวันนี้คณะเรานั้นฝึกหัดร้องเล่นใหม่ เออเออเออแล้วเล่นใหม่โรงเรียนวัดสาลีสามัคคีช่วยกันระลึกถึงวันสำคัญให้กับเด็กยุคใหม่ยี่สิบหกมิถุนาตรงกับวันสุนทรภู่ให้หนูๆได้รู้ว่าไทยคือผู้กวีไทยกวีเอกสิ่งแห่งดินที่ได้ยินทั่วกันว่าเออเออเออแล้วทั่วการคือพระอภัยมณีนั้นนิราชสุพรรณยิ่งใหญ่ เออเออเออแล้วยิ่งใหญ่
ได้ไพเราะยิ่งนัก
ขอบใจจ้า
แต่เดือนนี้มีวันสำคัญอีกหนึ่งวัน
วันอะไรเหรอจ๊ะ
เอ้าก็วันภาษาไทยแห่งชาติไงจ๊ะ
เหรอจ๊ะ
มามาเดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟัง
เชิญจ้า
เอ้ยยี่สิบเก้ากรกฎาคมวันภาษาไทยแห่งชาติเพราะเรามีนักปราชญ์ที่ควรภาคภู มิใจพ่อขุนรามคำแหงได้ดัดแปลงภาษาเป็นสิ่งมีคุณค่า ที่ราจะลึกไว้ขอให้ลูกทุกคนจงฝึกฝนเล่าเรียนว่าเออเออเออ แล้วเราเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนจงภาคเพียรต่อไป เออแล้วต่อไป
นี่พ่อโป๊ป
ว่าไงจ๊ะ
พ่อเนี่ยก็ร้องเพลงเพราะไม่แพ้แม่เบลล่าเลยนะ
ขอบใจจ้า
แต่ว่าก่อนวันสุนทรภู่ก็ร้องไปแล้วก่อนวันภาษาไทยก็ร้องไปแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันจะมาร้องเล่าเกี่ยวกับโรงเรียนวัดสาลีให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะจ๊ะ จ้าจ้า เอ้ยก่อนจะจบเพลงลาหนูหนูมาฟังทางนี้ประวัติโรงเรียนวัดสาลีมีผู้นำดียุคใหม่ พอเบญญาภาเน้นการศึกษาสำคัญคุณครูทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นและใส่ใจ เรียนดีมีความสุขแล้วสนุกทุกกิจกรรมว่าเออเอย ทุกกิจกรรมให้นักเรียนลงมือทำได้จดจำตลอดไป เออ ตลอดไป
เลยนะจ๊ะ
อุ๊ยเขินจัง
แต่ฉันร้องได้หวานเจี๊ยบกว่า
งั้นเชิญพ่อเซฟเลยจ้ะ
รอฟังเสียงลูกคอฉันนะ
จ้ะจ้ะ
เอ้ยก่อนจะ มีอีกหลายเรื่องราวอยากบอกกล่าวให้ทบทวนแต่เวลาเร่งด่วนเราควรต้องไป ฝากบทกลอนเอาไว้เป็นกำไรชีวิตขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองป้องภัยให้ทุกท่านทุกคนจงสุขสนสุขีว่าเออเออเอย แล้วสุขีให้ชีวิตจงโชคดีเป็นเศรษฐีร่ำรวยเอ่ยเอ่ย ร่ำรวยเอ่ย
การแสดงการขับร้องเพลงอีแซวก็ได้จบลงค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ